สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าแม่หลวงประภาแก้ววงพิใจนะเจ้าเป็นเจ้าของโคกหนองนาอ่าซึ่งข้าเจ้าเป็นเกษตรกรนะเจ้าที่ได้ปรับพื้นที่เกษตรและพื้นที่ชีวิตมาทำเป็นโคกหนองนานะเจ้าบนพื้นฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือพออยู่พอกินพอใช้พอลมเย็นนะเจ้าซึ่งวันนี้ทางอำเภอแม่ใจและทุกภาคีเครือข่ายได้มาร่วมกันทำกิจกรรม เพื่อถวายให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ห้าซึ่งวันนี้เป็นวันจัดงานวันดินโลกของอำเภอแม่ใจตัวนะเจ้าเพราะฉะนั้นวันนี้แม่หลวงก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างที่ทำร่วมกันก็คือหนึ่งนะเจ้าการห่มดินนะเจ้าสองการทำปุ๋ยหมักจากเศษวัชพืชนะเจ้าแล้วก็มีการปลูกป่าและก็มีการเอามือสามัคคีและก็มีการทำน้ำยาอเนกประสงค์เพื่อใช้ในครัวเรือนนะเจ้าซึ่งปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่ก็คือพออยู่พอกินพอใช้พอลมเย็นเมื่อประชาชนพอกินพออยู่พอใช้แล้วเหลือจากนั้นก็ทำบุญทำทานและสามารถสร้างเครือข่ายและก็ขายนี่ก็คือผลจากการเฮาปรับชีวิตกับพื้นที่เกษตรมาเป็นโคกหนองนาและมีการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ผสมผสานกัน
วันดินโลกแม่ใจรักดินเฮ้